คนหนึ่งสิบพันกีบ มีตลาดเช้าคิวรถเมล์สายเหนือเนาะ คนหนึ่งก็สิบพันกีบ เวลารถออกก็ตามนี้เลยทุกคนเนาะ จะพยายามถ่ายจี้ๆทุกคนได้เบิ่ง แต่เจสวัสดีทุกคนเนาะ อยู่กับช่องบ่าวคำพาเที่ยว Channel เช่นเก่าเช่นเคยทุกคน มื้อนี้บ่าวคำพาทุกคนเลาะเบิ่งคิวรถเมล์ตลาดเช้าทุกคน อ่า มาเบิ่งว่าคิวรถเมล์ตลาดเช้าใน อ่า ปี สองพันยี่สิบสาม นี่ ในท้ายปีนี้จะเป็นจั่งใดแด่เนาะ ติดตามนำกันทุกคน นี่ก็เป็นโซนอาหารโต้รุ่งเนาะ ที่สุดก่อนนี้มาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ ปิดร้านสี่ห้าโมงเช้าเนาะทุกคนจุดนี้ ตู้นี้บ่ปิดเลยตู้นี้นะ เออ ของแท้ เปิด เปิดมื้อเปิดเว็นตู้นี้ คำขวก็แม่นตลาดเช้ามอทุกคนเนาะ ช้อปปิ้งมอล ตึก ตึกเก่าแล้วก็ตึกใหม่ทุกคน ตึกใหม่จะใหญ่ ตึกเก่าจะน้อยเนาะ อ่า จุดสังเกตก็ประมาณนี้ นี่ก็เป็น ฮ้องว่าหยัง กำขวาก็ศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติทุกคนเนาะ กำซ้ายก็ตึกแพทยศาสตร์เนาะ ส่วน ส่วนเรานี่จะเลี้ยวซ้ายทุกคน จะเลี้ยวซ้าย พาทุกคนไปเบิ่งคิวรถตลาดเช้าในปัจจุบันว่าเป็นจั่งใดเนาะ ติดตามนำกันทุกคน นี่ก็ฝรั่งเพิ่นก็มาแล้วนี่ มาจากกรุงเทพบ่ นี่ คิวรถตลาดเช้าในปัจจุบันนี้ เป็นจั่งใดทุกคน อ่า เดี๋ยวพาทุกคนเลาะเบิ่งว่ามี อ่า คิวรถสายทางไสแด่เนาะ ตอนนี้ก็ อ่า ฝากรถก่อนทุกคนเนาะ เข้ามาก็สิมีรถเมล์จากรัฐบาลญี่ปุ่นทุกคนเนาะ เพิ่นให้การช่วยเหลือบ่ ตัวนี้เป็นรถเมล์ยี่ห้อ Mitsubishi Fuso ทุกคนเนาะ หกสูบ ถือว่ายังใหม่หลายเนาะรถนี่ ยังบ่ทันได้แกะโช้คเทื่อนะ ใหม่หลายทุกคน ยังเขียวๆอยู่ อันนี้สติกเกอร์เป็นเพิ่นใช้ในงานบุญธาตุหลวงเนาะ วันที่ยี่สิบสามหายี่สิบเจ็ด ถือว่าเป็น อ่า ช่วงขึ้นรถเมล์ฟรีว่าซั่นซะเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านในนำกันจะเป็นจั่งใด เบิ่งสภาพนำกัน รถเมล์ก็มาจากหลายสายทางทุกคนเนาะ เดี๋ยวอันนี้สายทางบ้านห้อมหาดทรายฟองนี่ ก็มาจากหลายจุดเนาะ นี่แม่นตลาดเช้าในปัจจุบันทุกคน คิวรถเมล์ตลาดเช้า ก็ยังสร้างบ่ทันแล้วเทื่อทุกคนเนาะ โครงการ เพิ่นเลยได้เปิดก่อน เนื่องจากรอท่าบ่ไหวทุกคน เพราะว่าโครงการเนี่ยค่อนข้างช้าเนาะ มาเบิ่งสายทางรถเมล์นำกันเพิ่นไปไสแหน่ ตอนนี้ตลาดเช้าดงคำช้างทุกคน อื ດົງຄຳຊ້າงก็ขี่รถเมล์ได้เนาะ นี่ก็ ตลาดเช้ารถไฟลาวจีนนะ มีมีบริการคือกัน นี่แม่นรถเมล์เวียงจันทน์กรุงเทพทุกคน เนาะเวียงจันทน์กรุงเทพ นี่แม่น เวียงจันทน์อุดรอุดรทุกคนเนาะรถโดยสารระหว่างประเทศ เวียงจันทน์อุดร นี่แม่นอ่าตลาดเช้าดงโดกสายใต้ทุกคน Vientiane อุดรหนองคายนี่จะจะขึ้นตัวนี้ทุกคน เนาะ Vientiane อุดรหนองคายจะขึ้นแถวนี้เนาะแถวโซนกลาง อันนี้มันไปท่าเรือท่าเรือจะเป็นรถเมล์ใหญ่หน่อยหนึ่งเนื่องจาก อ่าผู้ชมใช้นี่มันหลายเนาะรถเมล์สี่สิบห้าบ่นั่ง คือว่าโครงการก็ยังหยุดชะงักอยู่ทุกคนเนาะยังบ่มีการ อ่าก่อสร้างหยังเพิ่มเติม เนาะก็ตามทุกคนได้เห็นเลยเนาะว่าเป็นจั่งใด ในสภาพรวม คันสิออกไปนี่แม่นรถเมล์ เวียงจันทน์อ่ามีขัวมิตรภาพวัดเชียงขวัญเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งค่าบริการทุกคนเนาะว่าไปแต่ละจุดนี่เสียเท่าใดเด้อ ตลาดเช้าท่างอนนี่ก็มีทุกคนเออ ตลาดเช้าท่างอน ไปท่างอนก็มีรถเมล์เนาะอ่าไปท่างอนนะ อ่ะไปเบิ่งอัตราค่าบริการนำกันและเวลาเที่ยวออกนำกันเนาะว่าเป็นจั่งใด เดี๋ยวบ่าวคำพาไป เก็บภาพเก็บวิดีโอเบิ่ง อันนี้ก็ผู้โดยสารลงมาจากอ่า รถเมล์เนาะ เอาทุกคนมาเบิ่งเรื่องของการเดินทาง ก็จะมีเที่ยวรถเมล์ตลาดเช้าท่าเรือทุกคน ค่าผู้โดยสารก็คนหนึ่ง สิบแปดพันกีบเนาะ สิบแปดพันกีบทุกคน ตลาดเช้าท่าเรือวัดเชียงขวัญเนาะประมาณเกือบหนึ่งดอลลาร์ทุกคน นี่ก็ตลาดเช้าดงโดกเนาะโพนต้องดงโดก ผู้โดยสารคนหนึ่งหกพันกีบทุกคน อันนี้ตลาดเช้าท่างอน คนหนึ่งสิบพันกีบ นี่ตลาดเช้าคิวรถเมล์สายเหนือเนาะคนหนึ่งก็สิบพันกีบ เวลารถออกก็ตามนี้เลยทุกคนเนาะ จะพยายามถ่ายจีจี้ทุกคนได้เบิ่ง แต่เจ็ดโมงเช้าฮอดหกโมงครึ่งอ่าฮอด สี่โมงครึ่งเนาะ อันนี้ตลาดเช้าดงคำสร้างคนหนึ่งสิบสี่พันกีบทุกคนเนาะเวลาก็หกโมงเช้า หา ห้าโมงยังทุกคนเนาะออกออกจาก ตลาดเช้า อันนี้ก็ สนามบินเนาะ ตลาดเช้าสนามบินคนหนึ่งสี่สิบพันกีบทุกคน เวลาออกก็ตามนี้เลยเวลาออก เวลารถออก จะมีเบอร์โทรติดต่อทุกคนเนาะอยู่อยู่กล้องอย่างนี้แหละ ให้ทุกคนหยุด stop เบิ่งเอาเนาะ แต่เบอร์หลักๆนี่ก็แม่นศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ เจ็ดเด้อทุกคนโทรสอบถามเพิ่นได้ หลักๆนะ เดี๋ยวอันนี้ก็เบอร์สอบถามเนาะ ข้อมูลรถเมล์ Bus Information ทุกคนเนาะ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ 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 เก้า ศูนย์ สามเนาะหรือว่า ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้าทุกคน สอบถามข้อมูลเพิ่นได้ ส่วนตัวนี้นี่แม่นรถเมล์อ่า ตลาดเช้า ไปรถไฟลาวจีนเนาะอ่า เวลาตามนี้ทุกคน นี่ก็แม่นเพิ่นแจ้งราคาปรับราคา ตลาดเช้าท่าเรือ สิบแปดเนาะราคาเก้าสิบสอง ตลาดเช้ารถไฟ สิบห้าเป็นยี่สิบห้า สถานีเอ่อ รถไฟเนาะไปหาซังเจี้ยง สามสิบพัน ขัวมิตรภาพไปหารถไฟสามสิบพัน เนาะทุกคน นี่แม่น เวลารถออกทุกคนเนาะ รถไฟ ซังเจียงหาลาวจีน สามสิบพัน มิตรภาพลาวจีนสามสิบพัน บ้านห้อมมัดธงธาตุสิบห้าพันนะทุกคน จากเวียงจากอ่าตลาดเช้าไปหาหนองคำแสนเนาะทุกคน อันนี้ Vientiane อุดรเนาะ Vientiane อุดรเวลาออกก็ตามนี้เลยทุกคน Vientiane อุดร นี่ก็ Vientiane หนองคาย เนาะทุกคนเวลาออกก็ตามนี้ ราคาต้องไปซื้อปี้อยู่ท่านด้านในทุกคนเนาะบ่าวคำก็บ่ฮู้ว่า ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวนี้เนาะประมาณห้าสิบบาทบ่ถ้าเป็นเงินบาท ถ้าเป็นเงินลาวก็ประมาณสามสิบปลายสี่สิบพันเนาะ สถานะนี้แม่น ปัจจุบันนี่ทุกคน bus station เนาะคิวรถเมล์ตลาดเช้าในปัจจุบัน อ่ะเดี๋ยวพาทุกคนเลาะเบิ่งทางด้านนอกตื่มจะเป็นจั่งใดทุกคนเนาะติดตามนำกัน นี่เพิ่นก็ยังงงนำอยู่เนาะว่ารถไปไสแด่ตู้นี้ ຊານຊາລາກໍຊິມີບ່ອນນັ່ງໜ້ອຍໜຶ່ງທຸກຄົນເນາະ ຕາມທຸກຄົນເບິ່ງເລີຍ <coughs> ນີ້ກໍບ່ອນຂາຍເຂົ້າປຽກຂາຍເຝີເນາະ ເພິ່ນກໍ ອ່າ ຊື້ນັ້ນຊື້ນີ້ທຸກຄົນນະ ມີຂາຍເຂົ້າຈີ່ ອືມ ເຂົ້າຈີ່ ຂະໜົມ ເບຍ ໄຂ່ແຜ່ນ ໜັງຍຳ ຢາສູບເນາະທຸกคน ອອກມາກໍຊິເປັນບ່ອນເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳເນາະທຸกคนเด้อ toilet ເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳມາທາງນີ້ເດີ້ເນາະເພິ່ນວ່າ ເປັນຮ້ານສະດວກຊື້ທຸກຄົນຈຸດນີ້ ມີຖົງໃສ່ເຄື່ອງຂາຍເນາະ ຖົງສີ່ສິບຫ້າພັນ ຫ້າສິບພັນ ປະມານສອງໂດລາ ສາມໂດລາທຸກຄົນ ຮ້ອຍບາດ ກໍຊິມີລົດຕຸກໆນີ້ນຳ ຂົນສົ່ງດ່ວນລາວໄທ ມີລົດຕຸກໆ ລົດ ອ່າ ສະກາຍແລັບເນາະ ນີ້ກໍ ນີ້ກໍ ອ່າ ຮ້ານແປງໂມງທຸກຄົນ ແປງໂມງ ແປງ ອ່າ ໂທລະສັບ ຄຳຊ້າຍກໍແມ່ນຕຶກອາຄານຂອງສູນການຄ້າທຸກຄົນເນາະ ໜ້າຈະເປັນຂອງຈີນບໍເນາະ ຕໍ່ອອກມາຈາກ Vientiane ເຊັນເຕີ ນີ້ເພິ່ນກໍຂາຍເຝີເນາະ ເສັ້ນເຝີ ຫົງທອງຫຍັງຕ່າງໆ ຂອງຝາກຫຼາຍທຸກຄົນເດ້ ປະເພດ ເອີ ເບຍ ຢາສູບເນາະ ຂະໜອກຂະໜົມຄົບຢູ່ນີ້ ຫົງທອກຫົງທອງ ແລ້ວກໍເຂົ້າຈີ່ປາເຕ້ທຸກຄົນເນາະ ຢາກກິນເຂົ້າຈີ່ປາເຕ້ນີ້ສັ່ງໄດ້ ຄົບຢູ່ນີ້ກໍໄດ້
เคยมาลูก ใส่ ได้ได้
ນີ້ແມ່ນຂາຍເຂົ້າຈີ່ເນາະ ເຂົ້າຈີ່ talatsao ໃນປັດຈຸບັນ
คืนกำไรให้ลูกค้า
ນີ້ ນີ້ກໍເຝົ້າຮ້ານເພິ່ນອີກຢູ່ລຸ່ມນີ້ນະ ອ່ະ ໄປເບິ່ງກັບນັ້ນນຳກັນທຸກຄົນມີຫຍັງຂາຍແດ່ ເພາະຫຼາຍຄົນກໍອາດຈະຈື່ພາບເກົ່າໃນຕະຫຼາດເຊົ້າບໍ່ຄືກັນເນາະ ມາເບິ່ງໃນປັດຈຸບັນເລີຍວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ນີ້ແມ່ນຕຶກອາຄານເພິ່ນຈະສ້າງເປັນສູນການຄ້າຈັກຢ່າງເນາະ ບ່າວຄຳກໍບໍ່ຮູ້ດອກ ນີ້ເພິ່ນຂຽນວ່າຈັ່ງໃດບຸນີ້ ປ້າຍໂຄງການເພິ່ນນີ້ Soft Opening เนาะ Hotel ເອົາອ່ານນຳກັນທຸກຄົນ Vientiane Life Center เนาะ Hotel Soft Open Hotline เนาะ เบอร์ตามทางลุ่ม ตามทางลุ่มตามทุกคนเห็นเลยเนาะ <coughs> กำลังเริ่มมีการติดตั้งทุกคนเนาะ ติดตั้งลิฟต์ติดตั้งเครื่องใช้ต่างๆหั้นแหละ ก็รถสองแถวบริการ เอ่อ ร่วมบริการเนาะ นี่จะมีตาดทองสีไข่เก้าเลี้ยว Talatsao หรือจ้างไปไสก็ไปทุกคน ถ้ามีบ่อนจ้างก็ฮ้องเพิ่นเลย โอ้ย ข้อยจักไปวัดธงกลางเด้อเนาะ อยากไปวัดศรีเมืองก็บอกเพิ่นได้เนาะ ราคาก็ต่อรองเอาเนาะ บ่าวคำก็บ่รู้ราคากลางดอก แล้วแต่คนสิต่อได้ถูกได้แพง ที่เพิ่นขายปูขายปลาทุกคน อืม ขายไส้กรอก ขายลาบ ขายต้มไก่ทุกคนเนาะ หลายอันหลายแนว เนี่ย นี่ก็บ่อนนั่งกินทุกคนเนาะ เพิ่นก็มานั่งกินหยังอยู่นี่ก็มี อ่า Vientiane มีตึกใหญ่ ก็บ่หลายทุกคนเนาะ ก็พอมีอยู่ว่าซั่นซะ ในร้านขายเครื่องขายหยัง ขายเบียร์ ขายน้ำ ขายยาสูบ ขายอาหารการกินนะทุกคน ขายปิ้งไก่ ปิ้งนกกระทาต่างๆ ปิ้งคะน้าปลา ปิ้งไส้ทุกคนเนาะ โอ้ เป็นตาแซ่บ ปิ้งไส้ ปิ้งปลา ปิ้งกบ ครบทุกอย่าง จืนขาไก่
ไปเลยแม่ ไปก่อนเลย ได้ ไอ้นี่ไหน เบี้ยสามขวด โอ้ยข่อยบ่ได้ยากข่อยบ่ได้ยากจักอัน ไปไหน
นี่ก็เป็นร้านต่อผมทุกคนเนาะ ร้านต่อผม ร้านเสริมสวย กองกกไม้นี่แหละ อ่า กกมะขามงัวบ่ มีขายกระเป๋าเดินทางเนาะ อ่า หลายอันหลายแนว มีขายขนมทุกคน
เอาเท่าไหร่คะ
ขนมข้าวจี่
รายตื่มเท่าไหร่ ห้าพันบาท เออเอา
อืม ขายหมากกะทัน หมากละแซงแอปเปิ้ลเนาะ นี่เหล้ามีเหล้ามีเบียร์เบียร์ดำทุกคนเบียร์ดำเบียร์ เหล้าขาวหนังยำอิหยังต่างๆ อันนี้ขายอุปกรณ์โทรศัพท์ทุกคน มีวิทยุธานินทร์หยังพร้อมเนาะ ขายโทรศัพท์เปลี่ยนจอโทรศัพท์ ขายซิมขายเบอร์ นี่ครบทุกยี่ห้อทุกคนเบอร์ เสื้อผ้าก็มีอ่าเด้ ครบเนาะ เสื้อผ้า หน้าแพร ถุงเท้าถุงมือถุงตีน เครื่องโทรศัพท์เนาะทุกคน มีฮอดยาพื้นเมืองทุกคนเนาะ ยาพื้นเมืองนี่ก็มี มีฮากไม้มีน้ำผึ้งมี ยาพื้นเมืองต่างๆเนาะ อ่า หลายอันหลายแนวเนาะ ใครอยากซื้อหยังก็ฝากบ่าวคำซื้อได้เนาะเดี๋ยวฝากไปให้ ส่ง inbox มาโลดทุกคน บางเทื่อผู้ใดถูกยาพื้นเมืองเนาะกินแล้วดีจั่งซี้นะอ่า แก่นผักหยังต่างๆ มีดปอกมีดแกะสลักหยังต่างๆเนาะ หลายอันหลายแนวทุกคน เห็ดหลินจือก็มีเด้อ มีขายขนมขายน้ำเนาะ อันนี้จะไปสู่อ่าสายลมทุกคน อันนี้แม่นตลาดเช้า มอตัวเก่าตัวใหม่เนาะ อันนี้แม่นตึกซื้อปี้รถโดยสารต่างประเทศเนาะ ซื้อปี้ไปไทย อันนี้ก็สิเป็นรถโดยสารสองแถว อ่าไปแต่ละบ่อนทุกคนเนาะ ซูมเบิ่งนำกันว่าไปไสแหน่ อ่ะไปเบิ่งนำกันเอาซะเนาะ รู้สึกว่าซูมไปแล้วมันจะ บ่เห็น นี่จะไปสู่ทุ่งโป่งสีไคทุกคนเนาะ ก็เป็นราคามอบเหมาก็มี ราคาคิวก็มีเนาะ แต่ส่วนหลายจะเป็นราคาเหมาทุกคน ลูกค้าบ่หลายช่วงนี้ ท่าดินแดงนี่น่ะ อ่า ท่าดินแดงอยู่แถวปากซาบพู้นนะทุกคน นี่ก็ทุ่งโป่งสีไค นี่ก็ปากซาบเนาะ นี่ก็ talatsao talatsao เก้าเลี้ยวตาดทองเนาะ หลักสามสิบหกบ้านบ่อเหล็กทุกคน talatsao ท่าเดื่อ อ่า talatsao หนองแตงเนาะ นี่ก็ talatsao นาทรายทองสงเปือย เด้อทุกคนเนาะ ไปก็หลายบ่อนหลายที่อยู่ อืม นี่ก็มีเครนเฮ็ดเวียกอยู่ทุกคนเนาะ แต่ว่าคือสิจอดหลายปีแล้วแหละ บ่เห็นการเคลื่อนไหว บ่เห็นการอนามัยแล้วเนาะ เครนตัวนี้ก็ได้ ปั่นจั่นเนาะ ปั่นจั่นเขาฮ้อง เดี๋ยวไปเบิ่งค่ารถเมล์ในการข้ามประเทศนำกันเท่าใดทุกคนเนาะ พาไปเบิ่ง บ่าวคำก็บ่ได้มาขี่หลายปีแล้วเนาะ เพราะปกตินี่ขี่แต่รถเมล์ไปลง talatsao หั้น อ่า ไปลงท่าเรือหั้นเนาะ แล้วก็นั่งรถ อ่า ข้ามด่าน เพราะบางเทื่อเวลามันก็บ่ตรงกันหั้นน่ะเนาะ อ่า นี่ก็เป็นบ่อนร้านขายแนวอยู่แนวกินทุกคน อ่า ขายเฝอขายข้าวเปียก เดี๋ยวไปเบิ่งปี้รถนำกันว่าเท่าใด ร้านขายเสื้อผ้ากระจัดกระจายทุกคน เกิบอีแต๊ะม้าดาวนี่ก็มีนี่ เครื่องซื้อเครื่องขายหลายอย่างทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งปี้รถนำกันเนาะ มาซื้อนี่เด้อทุกคนเด้อเนาะ ปี้ต่างประเทศนะ อืม นะทุกคน Vientiane หนองคาย Vientiane ห้าสิบห้าบาทเนาะ คันมื้อเสาร์อาทิตย์หกสิบบาท Vientiane อุดรแปดสิบบาททุกคนเนาะ ถ้ามื้อเสาร์อาทิตย์แม่นแปดสิบห้าบาท กับวันพักกับวันพักราชการเนาะ เวลาออกก็ตามทุกคนเห็นเลย อันนี้ออกจาก อ่า อุดรบ่ทุกคน ออกจากอุดรเนาะ นี่ออกจาก Vientiane หนองคาย อ้ายถามได้ไหมกรุงเทพเท่าใดอ้าย เก้าร้อยบาทถ้วนบ่ โอเคนะทุกคน Vientiane กรุงเทพเก้าร้อยบาทถ้วนทุกคนเนาะถือว่าราคาเก่าอยู่ อ่าราคาเก่าอยู่ ตามนั้นทุกคนเนาะ Vientiane หนองคายห้าสิบห้า Vientiane อุดรแปดสิบ Vientiane กรุงเทพเก้าสิบเนาะ ถ้าเป็นเงินบาทเอาไปคูณอัตราแลกเปลี่ยนเอา ประมาณ ห้าสิบห้าบาทก็ประมาณสี่สิบพันกีบทุกคนเนาะ Vientiane หนองคาย Vientiane อุดร แปดสิบบาทเนาะ ประมาณห้าสิบห้าพันบ่ทุกคน ส่วน Vientiane เอ่อ กรุงเทพ เท่าไหร่เนาะ Vientiane กรุงเทพนี่ ประมาณห้าแสนปลายๆทุกคนเนาะ ห้าแสน ห้าแสนห้าพันกีบอ่ะอ่า Vientiane กรุงเทพ อ่ะก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะพามาสำรวจ คิวรถเมล์ Vientiane นำกันเนาะคิวรถเมล์ตลาดเช้าในปัจจุบันนี้เป็นจั่งใด เดี๋ยวสิว่าอ่า บ่พามา เดี๋ยวพาไปเบิ่งสายใต้นำกันทุกคนเนาะติดตามนำกัน พาไปสำรวจคิวรถเมล์สายใต้ว่ามีสายทางไปไสแหน่ในปัจจุบันนี้สภาพเป็นจั่งใดแล้ว อ่ะติดตามนำกันบ๊ายบายทุกคน